โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เออเออเออ ขออวยพร ก่อนนะจะจบ ทันที่เคารพ ว่าทั้งหญิงชายทำบุญร่วมกันนะผูกพัน ไม่คลายให้สุข หรือไทยหญิงชาย ที่มา ขอพรคุณพระ เดชะและนำผล ให้ทุก ทุกคนและสมดังปรารถนามีสุข นักภาพเหมือนอาบววานยาห่างพ้นโรคา อย่ามาแผ่วพานนะอายุไม่น้อยเกินร้อยกว่า วันโสภาน สง่าสุข
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ได้นะคะ